พามาส่องพรีเมียมคอนโดอารมณ์เหมือนบ้านกับโครงการเซลรัตนาธิเบศร์สอง by ปริญสิริโดยพื้นที่ห้องที่นี่นะคะ มาในขนาด สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ตารางเมตร เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องนอนนะคะ มาเริ่มต้นจาก master bedroom กันก่อน แล้วคือเก๋มากที่เนี่ยเขามีมุม bay window ให้ด้วยนะ มาพร้อมกับพื้นที่เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เขามีครัว built-in มาให้พร้อมเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ มีขนาดที่พอดีไม่อึดอัดเลยค่ะ และโซนนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีความกว้างขวางเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็ceiling ที่ให้มาเนี่ยโล่งโปร่งสบายสุดๆ ที่นี่เนี่ยเขามีความ private ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคอนโด low rise หนึ่งชั้นเนี่ยจะมีแค่ สิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้น คือชอบมากทำให้เวลาเราเร่งรีบเนี่ยไม่ต้องรอลิฟต์นานด้วยนะ ส่วนห้องนอนอีกห้องนะคะ มาในขนาดที่พอดีพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ built-in ครบครันเลยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เราชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีvideo door phone ด้วย เวลามีคนมาหาเนี่ยสามารถวิดีโอสนทนาแล้วก็สั่งปลดล็อกได้เลยจ้า คือฟังก์ชันเนี่ยสะดวกสบายมากๆ love สุดๆ แถมประตูเข้าห้องนะคะ มีความบานใหญ่พร้อมกับฝ้าซ่อนไฟทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันอยู่รีสอร์ทเลย แล้ว location เนี่ยคือเลิศมากเพราะว่าอยู่ติดถนนรัตนาธิเบศร์แถมอยู่ห่างจาก MRT สะพานพระนั่งเกล้าเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร และรอบข้างคอนโดเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ตลาดต้นสักที่ของกินเยอะมาก และทำเลศักยภาพขนาดนี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นนะ ใครกำลังมองหาพรีเมียมคอนโด low rise นะคะ ที่มาพร้อมกับ OxygenCommunity ที่นี่ห้ามพลาดเลยค่ะ ใครสนใจสามารถคลิกลงทะเบียนหรือโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม ได้เลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเล็งไว้ละหนึ่งแมตช์